อื้อหือบรรยากาศทุ่งนาดีมากเลยวันนี้ ไปประมาณสามเดือนกลับมาโหข้าวโตมากเลยค่ะ
ไหนกัน
ไปเก็บผักแว่นค่ะ ไปด้วยกันนะคะ
ไปหาเห็ดด้วย
มา
อ่า
มาเองด้วย ไปด้วยกันนะคะ
จะมีไหมคะ ไปเกิดขึ้นมหาลัย ไหนมันอะไรแก่ไปไหน ไปอยาก ไป กองไฟยายบาง ก็สร้างหมด มันมาแล้วรอบนึงอ่ะโทรบ่ได้รับว่าโทรศัพท์ ว่างนะ
มาเก็บผักกันนะคะ เอ้ย เก็บผักหาของป่ากัน มามามาไป
อ่ะผักบุ้งก็มี
อืม เอาไปกินกับส้มตำตอนบ่ายเนาะ
เดี๋ยวค่อยมาเก็บเดี๋ยวไปเก็บจากนู่นมา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เรากินข้าวเช้าตอนบ่าย เอาไปกินกับส้มตำตอนเย็น
หอยไง
<laughs>
หอย
เจอหอยเหรอ
อยากหอย
เอาหอยมันคือหลายแท้
กับ
อืม
ไปกันเลย
ลึกไหมนี่น้ำนี่ไม่น่าจะลึกแล้วเนาะ
มันไม่ลึกหรอกเจี๊ยบแต่มันเป็นโคลนไง
อ๋อ
เจ็บด้วย
อุ้ยน้ำ
เป็นต้ามีเห็ดตับ
เจ็บตับควาย
อุ้ย
ล้มเด้อ อ๋อ แบบนี้เหรอ
ใช่
เขาเรียกผักแว่นใช่ไหม
เออ
อืม เห็นเยอะอยู่แต่ว่าไม่เคยกิน นี่
เจ็บเปียกหอย
เกิดมาไม่เคยกินเลยตัวนี้แต่เห็นหลายอยู่แต่ไม่เคยกิน
นี่แหละแก้วอร่อยสุด
อืม
เปียกหอย ว้าว
มันเป็นอะไร <laughs> มันไม่มีหอยเลย มันมีแต่เปลือกเลย
มันใหญ่อะ
เออ
จริง เอาไป
มาแอปมา
อืมบรรยากาศดีมาก
ไม่ดีเลย
พี่พี่
ร้อน ไม่ดีเลย
น้องอาบน้องอาบโบโบน้ำมีแล้วเหรอโบ
มันลงไปวนสุดยุดหาถึง
ดู
อืม
ดู
ผักกำลังสวยเลยแหมไป เอาทั้งเอาเอาทั้งล่างเลยบอกพี่น้อย
เอาที่มันมียอดนะเจี๊ยบ
เอาแค่ยอดเนาะหัก
ไม่ไม่ไม่ยาวหน่อยตัวไหนยอดมันอ่อนเราก็จับยาวหน่อยนึกออกปะ
เด็ด อ๋อ อ่ะ
ไม่ใช่
อันแบบไหนอ่ะ
ยอดมันไม่ใช่ใบมัน
ยอดไหน
นี่มันจะต้องเป็นแบบนี้นี่ดูนะนี่ยอดมันนี่ยอดมัน แบบนี้เดี๋ยวเราค่อยไปเอาหมอยมันออกหมอยนี่ค่ะเขาเรียกว่าหมอยมันนะคะ
ไหน
เดี๋ยวเราค่อยไปเอาออก
ถ่ายพี่น้อยกับพี่ลงเก็บดูจะเก็บไม่เป็นหรอก ถ่าย
นี่ถ้ามันยาวๆแบบนี้มันก็ได้ยาวเห็นไหม
อืมผักแว่นค่ะ
มันจะสวยแบบเนี้ย เขาเรียกว่าผักแว่นค่ะ
นอนนี้เล่นแบบ
โบโบโบเย็นไหม
น้ำบ่ลึกดอกลูกแต่มีกับปิ้ง
หืมเย็นบอ
น้ำเดียว